ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่นี่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
อุ้ย
เอาฟาดผักปัก
เช้าฟาดผักฟัก เย็นฟาดผักผัดเช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดผักฟักเช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดผักฟักเช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดผักฟัก แม่งพูดไม่ได้ลิ้นแบบนี้
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กไล่ไล่ไล่
ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก <laughs> ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
สโลว์ยังอ่ะ
ยักษ์ใหญ่ไอ้ยักษ์เล็ก <laughs> ยักษ์เล็กใหญ่ยักษ์ใหญ่ <laughs> เช้าฟาดฝักฟัก เย็นฟาดฟักฟัก
โอ้โห
ไม่น่าใช่
ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่
เช้าฟาดขอบพัด อ๋อโอเคครับเช้าฟาดผักปัดเย็น
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เฮ้ย เฮ้ย
ยายกินลำไยน้ำลายยายยายย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเฮ้ย
ยายกินลำไยน้ำยายยายย้อย
อะไรอ่ะบอกอะไรกินน้ำส้ม
ยายกินลำไยน้ำลายลายยาย
เร็วจะได้เนี่ย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออ
ลิ้นมันพันอ่ะ
พูดธรรมดาไม่ได้เลย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยโอ้ยยายกินลำไย น้ำลายยายใหญ่ย้อย มันพันน่ะ
อะไรอ่ะ
ละนองละลีอองละยา ละนองละยองยะลา
ระยองมาไหนไอสัตว์
อ่ะก็ละนองละยองยะลา
เร็วๆดิ
ละนองละยองละยา
ระนองระยองยะลา ระนองยะลองยะลา
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำค่ำค่ำความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้าความชามขาวความค่ำเฮ้ยอันนี้ไม่ไหวจริงนะชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียว ชามเขียวค่ำชามขาวค่ำ
ภาษาเทพไหวอ่ะไม่ใช่นะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ชาม ชามเขียว ความเช้าชามขาวความค่ำชามเขียวความขาวชาม ดีๆ เหี้ยกูน้ำตาไปนี่ ชามเขียว
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ